ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับคูโบต้าครับ L5228 ครับโอ้ตัวใหม่ครับ หนึ่งเดียว ในเขตบ้านครับ ไม่มีโหลดเลยโอ้ เสียงเขาเหมือนมีกวนาถีบช่วยตลอดแล้ว เสียงเครื่องสไตล์เหมือน EC 70เลยครับ กระพือหน่อย ปั่นนาครับผม เพิ่งมีโอกาสได้ถ่ายครับ รูปลักษณ์สวยนะครับ ฝากระโปรงหน้าใหม่กาดหน้าใหม่ ดูว่าเนินๆตรงนี้ครับ สบาย ดูว่าโอ้ ไม่มีโหลดเลยอะ ปั่นแบบชิวๆเลยครับสบายๆเลย เนิร์ดก็ไหวครับ ผมก็เพิ่งเคยได้ยินเสียงเนี่ยครับ เจ้าของรถก็ออกมาได้ประมาณ2 เดือนแล้วมั้งครับ เพิ่งได้ยินเสียงแบบว่าการทำงานครับผม เพิ่งมีโอกาสได้ถ่าย รถประมาณ 300-400 ชั่วโมงเนี่ยแหละมั้ง โอ้ครับโอ้ โอ้เนิร์ดเนิร์ดผมก็ว่ามันโอเคนะครับ เนิร์ดก็โอเคนะ น่าเล่นครับน่าเล่นน่าเล่น ตัวนี้ครับรุ่น L แรงขึ้นมาครับ5228ตัวใหม่ตัวท็อปของค่าย คูโบต้าครับ น่าเล่นครับแนะนำเลย สำหรับนาน้ำลงนา แต่ก่อนแกมียันมาครับโอ้รถประมาณ 15-16 ปีครับ แกเพิ่ง turn เอา52ครับรถแกยังสภาพดีนะ ด้วย แบบว่าอยากได้คันใหม่ด้วยครับอายุการใช้งานเยอะก็เลย turn ครับ turn เอาคันใหม่ นิ่มๆเลยครับเสียงเครื่องนิ่มๆเลย เหมือน50ใส่สปริงซิ่งครับสปริงปั๊มซิ่ง สไตล์เดียวกันเลยครับ ฟังเสียง นะ โอ้ แรงอยู่นะ จวดเลยครับปั่น มีน้ำด้วยนะ แกปั่นลึกพอสมควรนะครับ ว่านาตัวเอง นาเจ้าของรถเองครับ ปั่นลึกพอสมควรเลย ไม่รู้ว่า จะดำหรือจะหว่านน่าจะหว่านข้าวแล้วมั้งเนี่ย ไม่รู้แกปั่นเกียร์ไหนนะ โล4หรือเปล่าหรือ1ไฮครับ รอบสุดท้ายครับเก็บงาน ผมว่าน่าเล่นนะรุ่นนี้ครับโอ้ได้มาเจอแล้วน่าเล่นน่าเล่น สเปค พวกยางก็คล้ายๆกันกับ50หมดเลยครับ แต่ว่าเครื่อง กำลังเครื่องนะจะดีกว่ารอบ เกียร์จะเร็วกว่าอยู่นะ ที่ได้ยินแกพูดนะครับ แกขับมาแกว่า จะเร็วกว่าอยู่ ไปรอบสุดท้ายครับ ล้างล้างล้าง โอ้เฮ็ดดีเลย ไปกลับบ้าน ไปเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปด้วย L5228 ครับกลับบ้านแล้วครับกินข้าว บายครับโอ้ ผลงานครับโอ้ถือว่า แรงใช้ได้ครับ แรงใช้ได้โอเคอยู่นะ อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ โอ้เกียร์ปั่นโลสีจริงๆครับ โลสีฮะ วิ่งโลสีก็ถือว่าเร็วอยู่นะ เจอกันครับคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ